สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารที่รักเคารพทุกท่านนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้กับท่านผู้บริหารทุกท่านได้รับทราบนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นทางสถาบันทดสอบทางการศึกษาหรือสทศ.ก็ได้จัดประชุมชี้แจงศูนย์สอบเรื่องการจัดสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำนักงานเขตเราเองก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์สอบนะคะท่านคะ มีเรื่องที่จะนำเรียนแจ้งท่านผู้บริหารได้ได้รับทราบร่วมกันดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกในเรื่องของการกำหนดการสอบ กำหนดวันสอบนะคะสำหรับปีนี้นั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทางสทศ.กำหนดวันสอบในวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการสอบนั้นก็เป็นการสอบแบบสี่กลุ่มสาระเหมือนเดิมนะคะได้แก่วิชากลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์กลุ่มสาระวิชาภาษาไทยนะคะในภาคบ่ายก็จะเป็นสาระวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะประกาศผลสอบในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ของสทศ.นะคะท่านคะ สำหรับการจัดสอบในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะปีนี้นะคะทางสทศ.ได้กำหนดวันสอบวันเดียวนะคะท่านคือวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการสอบนั้นนะคะก็สอบสี่กลุ่มสาระ เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าปีนี้ท่านคะ ทางสทศ.นั้นจะมีการสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาภาษาไทยมีข้อสอบแบบปรนัยและก็อัตนัยดังนั้นนะคะก็จะจะฝากท่านผู้บริหารได้กำชับคุณครูผู้สอนภาษาไทยได้ฝึกให้นักเรียนได้เตรียมตัวในการสอบ ปรนัยในสอบอัตนัยในวิชาภาษาไทยในในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่ง การสอบของมสามนั้นนะคะท่าน จะสอบในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์และก็จะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ของสทศ.เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับปฏิทินในการจัดสอบนั้นนะคะทางสทศ.ได้กำหนดช่วงเวลานะคะเอาไว้คร่าวๆก็คือในช่วง วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้โรงเรียนได้ส่งรายชื่อนักเรียนผ่านระบบ โอเน็ต นะคะ รวมทั้งนักเรียนที่เทียบเท่าชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วก็ก็ชั้นมสามด้วยซึ่งจะให้สมัครสอบผ่านทางเว็บไซต์นะคะเป็นห่วงช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งทางสำนักงานเขตเองก็จะมีหนังสือแจ้งให้กับทางโรงเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะท่านสำหรับเรื่องของการ แจ้งเพิ่มหรือลดจำนวนนักเรียนในการเข้าสอบเป็นกรณีพิเศษนั้นทางสทศกำหนดช่วงห่วงเวลาวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการก็ดีเรื่องของการประชุมกรรมการประจำสนามสอบก็ดีนะคะทางเขตเราจะแจ้งเป็นหนังสือให้กับทางโรงเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะท่าน งานในของกลุ่มนิเทศเองก็นำเรียนท่านผู้บริหารได้ได้ทราบเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ